ตายยังตายยัง
ตายแล้วตายแล้ว
เขาเข้าไปให้ตัวนึง เก็บปืนเก็บปืนน้องต้าเก็บปืน
พี่โดดนอกบ้านนะพี่ไปของเตียงนะ
เก็บแล้วเก็บแล้ว
เล่นในบ้านเลยเล่นในบ้าน ไปเอาของ
น้องต้าเก็บปืนให้หน่อยนะ
เฮ้ยอย่าตายนะพี่ทุบเตียง
ตายแล้วตัวนึง
ทุบไปหกเตียง
ยึดปืนได้ มุดเลยเหรอแต่ เราไม่ได้ทำ ห้าเตาถ้าทำห้าเตามันก็ระเบิด
เฮ้ยเดี๋ยวถ้าพี่ออกไปแล้วปรากฏว่า พี่ตายนะเดี๋ยวพี่จะไปเอาของนอกบ้านมาแล้วเดี๋ยวพี่จะยิงรถมึงเอง
ได้เหรอไม่ได้ เฮ้ย ตกใจพี่แม็กโทษโทษโทษ เนี่ยพี่ถูกปะ
เอาใหม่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 
ผลิตมันอะ
มีคนวิ่งเข้าไปเติมในบ้านไอ้กางเกงน้ำเงินอ่ะไอ้ชาวไร่อ่ะ
มามาเห็นพี่เกียร์พี่ ตายแล้ว
ตายเลย
พี่ เล่น
โอ้โหตัวโคตรว้าว
ตรงเตียงมันตายอ่ะผมก็ตายด้วย
ตายแล้วอาบูดาบีอ่ะ
สองบาพุงบุฟไฟ
เฮ้ยระวังมีตัวครบ
ตายมันกำลังสร้างเตียง
มีตัวครบรถ ใช่ไหมมีตัวครบรถป่ะหรือวะ
ยังไม่เห็นแล้วนึงผมแอบอยู่
พี่
เอาปืนมากู
แป๊บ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 
มีระเบิดสามลูกมีระเบิดมีระเบิดสามลูกมีระเบิดสามลูก
แป๊บแป๊บแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง มันกำลังสร้างเตียงใหม่กันอยู่
ตายยังหลิวหลิวยังไม่ตายนะ
ยัง
เฮ้ยเสื้อส้มเสื้อส้มเสื้อส้มบนเนินเสื้อส้มบนเนินหลิวมาแล้วมาแล้ว
ระวังมัน เฮ้ยมันอยู่ในใต้บ้านแล้วเนี่ย ตายเลย
ไอ้เหี้ยตัวว้าร์ปออกไปนอกตู้ไอ้สัตว์เอ้ย หลิวตายปะ
ตายตายตาย พี่ฟิวพี่ต้องเล่นคนเดียวไปก่อนวะ
ไอ้เหี้ยไม่ตายเหรอวะ
ตาย
ความจัด
หมดห้องทงหมด
มัน
ต้องทั้งหมดต้องพักไว
ตรงหมดเนี้ยมันมีสามตัว
หมดหมด
ตายแล้วปาดหมดแล้วล่ะ
มีคนข้างนอกมาวะ
พยายามจะสร้างเตียง
ใช่พี่ฟิวต้องไปขัด
ไม่ได้เนี่ย
อยู่หลังป่านิดเดียวอย่างเงี้ย
ใช่อยู่หลังป่านิดเดียว
เปิดไม้ได้นะ เปิดไม้ได้
เวงอแงคุยอะไรไอ้สัตว์งอแงคุยอะไร
บอกอะไรอ่ะ
แม่เย็ดคุยอะไรอ่ะ
เย็น
โง่
เฮ้ยโดนยิงได้ไงวะ เฮ้ยโดนแด
เย็นเพื่อนนะ
เสียง
แม่งลอยออกจากหัวไปแล้ว
เสียงใครด่าวะเนี่ย
ดีนะไม่ตาย ตายตายตายพุทธพี เหี้ยวิ่งมาอีก อะไรเงี้ย
ตายตัวนึง มาสองตัว เซตยัง
ปืนพี่กำลังใกล้แล้ว
ใกล้จะชนะแล้ว
ใกล้จะหมดแล้วเดี๋ยวพี่ไปเล่นนอกบ้านให้ หน่อยเดียว
ต้องรอไอ้พี่เกสอนุญาต
จุดบ้านกูแล้ว ตอนเนี้ย
TNT ตาย
ขึ้นชั้นบนแล้ว ที่วัดจัด เป๋หน้านั่นเป๋แล้ว
เอา TNT ไปเก็บก่อนแป๊บนึง
รถมันอยู่ตรงนี้เองถ่ายมาที่รถที่ได้ เข้ามาด้านเตียง ด้านหลังนี้เอง
ตาย
มันวาร์ปจัดเลยไอ้เหี้ย
นั่นในบ้านยังว้าร์ปอยู่ ของมันเยอะ
ประตูเปิดว่ะประตูบ้านผมเปิดไม่ น่าจะไม่ได้ละ ธงเคลียร์ป่ะ
โอ้ยเหล็ก
กระโดดเข้าห้องโถง ใกล้
มันมีคนเฝ้าไอ้นี่แล้วเว้ยเฝ้าเตียง
เออมีเฝ้าแล้วเราต้องดันออกมาดันออกมา
ต้องเคลียร์ก่อนเคลียร์เสร็จก็ต้อง
โอ้เดี๋ยวผมเป็นเหล็กว่ะ
แหลกมากอ่ะ
วาร์ปเล่นไม่ได้ผมเล่นไม่
ได้เลยผมเหล็กตอนนี้
ขนาดพี่นพคอมแรงยังว้าร์ปเลย
พี่ว่าของพี่แถวแล้วนะ เฮ้ยมีคนโดดร่มมีคนโดดร่ม
พี่
ในบ้านเกียร์
แถวนั้นแหละ
เขาหลอกขายพี่
แต่เคสวิ่งล่อไปให้มันไปอยู่ทางฝั่งผมได้ผมมี RPG อ่ะผมจะไปยิงใส่ของมัน
ไม่นี่มันอยู่หลายตัวมันพยายามมันมีคนเฝ้าเว้ย
โอ้โหเหล็กวะ
มีนบใช่ไหม
โอ้ยเหล็ก
เล่นไปในบ้านเล่นไป
ดูดิครับ
ตัวตรงนี้มีกระเป๋าอ่ะเซิร์ฟไม่ได้
โคตรเหล็กเลย
ฟันทิ้งไปเลยเฮีย
เซิร์ฟไม่ได้ปาระเบิดใส่ ปาระเบิดใส่
เซิร์ฟนะหรือครบหน่อย
ได้
เรากูจะเกิด แทบลากเลือด
เดี๋ยวถ้าพี่ตายตรงใกล้ๆตรงไอ้เตียงมันอีกแล้วเดี๋ยวพี่ไปเกิดบ้านอีกรอบ
เปล่าวางแล้ว
มันมีรูที่มันวิ่งเข้าได้นี่หว่า
ใช่ใช่รูฝั่งทาง
รูหนามนิดเดียวเอง
กระเป๋าหนึ่งอ่ะ
ข้างล่างเกียร์ใช่ไหม
เต็มเลยเกียร์
กูจะเกิดกูจะได้เล่น
มันมีตัวคุมเตียงตัวนึง
ตัวเดียวนะ
เออตัวเดียว
วิ่งไปขวนนะ
เข้ามาอีกตัวนึงช่วยหน่อยช่วยหน่อยช่วยหน่อยเข้ามาตัวนึงเข้ามาแล้ว
พยายาม
ตายสองตายสอง
ไอตัวนึงทั้งหมดเลยนี่
วิ่งให้กระสุนแม่งหมดเลยครับ
ดึงไปขึ้นทางเหนือนะ
ปืนน้ำมันปืนน้ำมันปืนล่างดึงขึ้นหมดเลย
ชุบไม่ยิงซ้ำด้วยกูโหดปะล่ะ
โอ้โหมัน ยากแล้วว่ะมันถอยเตียงไปข้างหลังแล้วว่ะหรือนั่นตะเกตวะ
ไม่ใช่มันเกี่ยวกับไปชิดรถเตียงไม่เอาไว้ยึดกับรถเลย ทำลายเตียงต้องทำลายเตียงต้องของมันให้หมดก็พอเดี๋ยวเพื่อออกมาไถ
ไม่
อย่าเพิ่งเกิดนะใครอ่ะใครอย่าเพิ่งเกิดนะอย่าเพิ่งเกิดนะเมื่อกี้ใครตายอ่ะฉีดอยู่
ยิง
ใครที่แล้วโอ้โหวะตอนนี้ เกิดแล้ว
จะตายแล้ว มันมีคนเฝ้าเตียงว่ะ
เออมีคนเขาเตรียมปล่อยมันรอดกระสุนหมดจะได้
ตายแล้วผมตายแล้ว เศร้าเลยเศร้าเลย
เฮ้ยข้างบนนะตัวเข้าไปข้างบนตัวนึงอ่ะ
มันต้องเอาปืนก่อน บอกเลยเดินไปก็เจอ
ได้ตัวนึง
ต้องเคลียร์
มันขึ้นชั้นสองได้ยังใช่ไหม
ยัง
เล่นได้อยู่เล่นได้อยู่
ยังไม่ได้ชั้นสองแต่ว่าถ้าเราเคลียร์ได้เราตั้งวายเสร็จก็
วายในรถห้ามใช้อ่ะ
เออ
ปืน
เอาคนนึงเลยทำบัฟไวทำคนนึงเลย เดี๋ยวพี่เคลียร์เตียงให้
ธงมี
โอ้โหไอ้เหี้ยแล้วแม่งไม่ตาย
โอ้กระสุนหมดว่ะ ยิงที่หน้าธงอ่ะ
อยู่ตรงไหนวะโอ้
อยู่บ้านตัวง่ายบ้านตัวนึง
หน้าตรงทาง
ตรงทางเข้ามันเกตไปเข้าอีกฝั่งเนี่ย
ยิงจากไหนเนี่ยยิงจากหมู่บ้านก็ถึงแล้ว เล็งถึงแล้ว เดินต่ำนิดเดียวเอง
ผักเป็นปลา
เซ็ตคู่บ้านเซ็ตคู่บ้านตะเกตตรงเนี้ย
ในบ้านยังเล่นได้อยู่ใช่ไหม
มันกำลังวางประตู
น้อยจัด บ้าน
บ้านเหลือสอง ดูจากไกลๆส่งไม่ค่อยดีเท่าไหร่
ผมเข้าธงเดียวเลย
อ๋อมันโถมเข้าโถมนะมันจะยึดไม่ได้
ยึดแล้วด้วย
ยึดแล้วไม่เป็นไรไม่เป็นไร ถ้าเรากลับไปเอาได้นะ ไม่ต้อง
ทำไมต้อง
ยึดได้เราเทคขึ้น
ปวดฉี่ปวดขี้เลยเนี่ยไม่ไหวแล้ว
ยังอยู่ชั้นสองแต่กูเกิดชั้นหนึ่งกูโดนดักตรงชั้นหนึ่งเลย
มันแปะ TNT ได้4 อันแล้วตอนเนี้ย จุดใหม่จุดใหม่ ตาย
พยายามจะซ่อม
ซ่อมไม่
ไม่ได้
ซ่อมไม่ได้
บล็อกหมด
คือคนซ่อมกำลังยิงยื้อไม่ให้ธงพัง
ไม่ไหวหรอก แต่ก็ตอนนี้ก็
ระวังนะระวังนะตัวเรานะ
ตะเกตต้องเก็บมันให้ได้
ตอนนี้คนบ้านคนกำลังกันตรง
โอ้โหให้กูเม็ดเดียวเลย
อ๋อมันเห็นอ่ะ
เดี๋ยวกูลองเกิดในบ้านดูเกิดกันในบ้านดู
ได้ปะ
ลองสลับเล่น
สองตัว
ในบ้านมันแหลกจัดเลยอ่ะ
คืออะไร
ตายตัว
อ๋อตรงธงมันคุมสองไอ้ตรงจุดเกิดมันคุมสองตัวเลย
ธงอยู่ธงอยู่ธงเป็นของเรา
โอ้มันวิ่งไถมันวิ่งไถใหญ่เลยตะเกียบ
มันรู้ว่าเรา
ไอ้ศพหน้าธงอ่ะพี่ มันเป็นศพ TNT แต่ว่าไม่ต้องมาเก็บนะมันวิ่งมาเติมไม่ได้อยู่
เหี้ย เฝ้ากันสองตัว
เข้ามายัง
ตาย เอ้ากูโดนใครยิงตายวะชั้นสอง
ไอ้เหี้ยมันได้ไงวะ
โอ้โหคือมันขึ้นชั้นสองได้ไงอ่ะ
น่าสิ
มันน่าจะกระโดดว่ะ เฮ้ยเตียงผมแตกเตียงผมแตก
มีส่วน
เตียงผมแตกแล้ว bye bye